พ่อหม้ายวัย 64 ถูกรางวัลที่ 1 รับเงินรางวัล 18 ล้าน เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ หลังทราบว่ามีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ทราบชื่อคือนายสำรวยอายุ 64 ปี ชาวตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ที่ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.หนองแคพร้อมแจ้งว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน งวดที่ 42 ชุดที่ 47 หมายเลข 045037 จำนวน 3 ใบ เป็นเงินรางวัล 18 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายสำรวยเยาวพันธ์ เมื่อไปถึงนายสำรวยกำลังนั่งคุยกับญาติ พร้อมนั่งล้อมวงกำลังจะรับประทานอาหารเช้า เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึง จึงได้ทำการนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลทั้ง 3 ใบ พร้อมหลักฐานการลงบันทึกประจำวันของสภ.หนองแคมาให้ผู้สื่อข่าวดูนายสำรวยยังอยู่ในอาการดีใจไม่หาย หลังกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองเคยทำงานโรงงานแถวนี้ แต่ปัจจุบันอายุ 64 ปี ได้ปลดเกษียณมาหลายปีแล้ว ภรรยาจากไปนานร่วม 10 ปี ปัจจุบันเป็นพ่อม่ายมีลูกติด ตนเองเป็นคนชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำ ก่อนที่จะถูกรางวัลที่ 1 งวดนี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีแม่ค้าขับรถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านมา แต่ก็ขับเลยไป ตนเองและญาติก็เรียกให้กลับมา จนแม่ค้าขายสลากกินแบ่งก็ขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านตนเองก็เห็นที่มีชุด3ใบจึงไม่ลังเลซื้อมา โดยไม่รู้เลยว่าเลขอะไร จากนั้นก็เก็บไว้ในบ้าน จนเมื่อวันประกาศรางวัล ตนเองก็เลยไปดูผลการออกสลากกินแบ่งในโทรศัพท์ จากนั้นก็บอกให้ลูกสาวเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ดู ปรากฏว่าถูก ตนเองไม่เชื่อสายตา ก็ให้ลูกเขยกับลูกสาวมาตรวจอีกรอบปรากฏว่าถูกทั้ง3 ตนเองถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก มีแต่ลูกสาวลูกเขยที่ดีใจ ตนเองไม่ได้ฝันอะไร อยากซื้อเลขอะไรก็ซื้อ แต่ไม่คิดว่าจะถูก แต่พอถูกก็ดีใจมากแทบช็อกทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดไม่ฝันว่าในชีวิตนี้จะถูกรางวัลที่1แบบนี้ ส่วนเงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้ และเก็บเงินใช้ส่วนตัว และจะเก็บไว้เป็นทุนให้ลูกๆและหลานๆในอนาคตต่อไป และจะทำบุญสร้างอุโบสถกับวัดเขาน้อย ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ข้างบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ